กฎหมาย พี ดี พี เอ เป็นกติกาสากลนะครับ ทั่วโลกเขาออกกฎหมายนี้ขึ้นมาเพื่อมีการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในอดีตเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์ในเรื่องของการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ ประชาชนอาจจะไม่สามารถใช้สิทธิ์หรือว่าไม่มีวิธีการที่จะไป เรียกร้องความเสียหายหรืออะไรต่างๆได้ แต่พอมีกฎหมาย พี ดี พี เอ แล้วนะฮะกฎหมายนี้ให้สิทธิ์นะก็คือคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนอย่างมากมีหลายสิทธิ์นะครับ ตั้งแต่เรื่องของการที่จะไปติดต่อกับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลนะหน่วยงานต่างๆ ที่เก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนเนี่ยประชาชนสามารถจะไปขอใช้สิทธิ์ว่าให้เขาลบนะฮะถ้าเราไม่พอใจว่าเขาเก็บข้อมูลส่วนบุคคลของเราไปเนี่ยเราสามารถที่จะขอใช้สิทธิ์ตามกฎหมายให้ให้เขาลบได้นะครับหรือว่าให้เขาแก้ไขให้ถูกต้องหรือไม่ให้เผยแพร่ต่างๆได้นะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าถ้าทางหน่วยงานไม่ ไม่ดำเนินการตามที่ประชาชน ร้องขอนะฮะ ก็สามารถที่จะมาติดต่อสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ก็คือร้องเรียนมานะครับ ให้ทำการตักเตือนให้ให้ปรับนะฮะจริงๆมันมีโทษปรับขึ้นอยู่กับข้อมูลส่วนบุคคลแต่ละประเภทนะฮะบางประเภทเนี่ยถ้าผู้ควบคุมข้อมูลเขาไปดำเนินการที่ไม่สอดคล้องกับกฎหมายนะครับ ก็อาจจะมีโทษตั้งแต่สามล้านบาทถึงห้าล้านบาทเลยนะฮะก็ขึ้นอยู่กับประเภทของข้อมูล แล้วก็ ดูว่าไปผิดมาตราไหนของกฎหมายบ้างนะครับ ซึ่งในอดีตเนี่ยจะเห็นว่าประชาชนจะไม่ไม่สามารถมีสิทธิ์พวกนี้ได้ นั่นคือสิทธิ์ที่กฎหมายได้ให้ไว้นะครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ทั่วโลกนะฮะ
ครับ
คือเรื่องของต้องต้องเรียนนิดนึงว่าการที่เรามีกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยไม่ได้หมายความว่าข้อมูลส่วนบุคคลจะไม่เกิดการรั่วไหลเพราะการรั่วไหลเนี่ยมันรั่วไหลอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะมันทั่วโลกมีทั้งเป็นบริษัทที่ใหญ่ ๆ หรือประเทศใหญ่ๆที่เขาเจริญแล้วก็มีการไหลของข้อมูลประเด็นคือว่าพอเรามีกฎหมายเนี่ยมันเกิดความคุ้มครองมันคล้ายๆกับการเราซื้อประกันนะ
ครับ
เหมือนเราซื้อประกันอุบัติเหตุเนี่ยมันไม่สามารถจะบอกว่าเราซื้อประกันแล้วไม่เกิดอุบัติเหตุ
อืม
แต่ว่ามันมันให้ความคุ้มครองพอเกิดเหตุการณ์อะไรแล้วใช่ไหมผู้ที่ได้ความเสียหายได้รับการเยียวยาประเด็นคือเยียวยากฎหมายก็พูดถึงกฎหมาย พี ดี พี เอ นะครับขออนุญาตใช้เป็นศัพท์ตัวย่อเพราะทุกคนจะรู้จัก พี ดี พี เอ นะครับกฎหมาย พี ดี พี เอ พูดถึงเรื่องของการเยียวยาไว้นะครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มีการรั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ ผู้ที่ดูแลรับผิดชอบนะฮะผู้ที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลก็จะต้องพิจารณาในส่วนของการที่จะเยียวยา
ครับ
ให้กับผู้เสียหายอย่างเหมาะสมนะครับไม่ได้ระบุว่าต้องเยียวยาอย่างไร แต่ว่าก็เป็นเรื่องของสองฝั่งนะครับว่าทาง ฝั่งประชาชนนะผู้เสียหายกับกับผู้ควบคุมข้อมูลก็ไปตกลงกัน ถ้าตกลงกันได้ก็จบเนี่ย
ครับ
แต่ว่าถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ มาร้องเรียนต่อที่สำนักงานนะครับให้ทำการบังคับใช้กฎหมายเพิ่มเติมนะครับอันนี้ตรงนี้เป็นเป็นสิทธิ์ที่เรียกว่ากฎหมายให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนจะเห็นว่าเนี่ยมันมีกฎหมายเป็นข้อดีสำคัญมาก ถ้าไม่มี ก็ไม่สามารถที่จะเรียกร้องอะไรได้เลยถูกไหมครับนอกจากเรื่องของประชาชนมีสิทธิ์แล้วนะฮะก็ยังมีเรื่องของทาง ผู้ควบคุมข้อมูล
ครับ
นะก็ต้องมีความรับผิดชอบหน่วยงานต่างๆแต่ก่อนไม่มีกฎหมายนี้ก็อาจจะไม่ได้อาจจะดูแลอย่างไม่เข้มข้นมากนะพอมีกฎหมายนี้เขามีหน้าที่ความรับผิดชอบตามกฎหมาย
หน่วยงานต่างๆที่ว่า ครับ
คือถ้าเขาไม่ทำนะฮะก็จะโดนมีโทษตั้งแต่โทษโทษแพ่งทางแพ่งทางอาญาทางปกครอง
ครับ ครับ ครับ
นะครับงั้นเขาก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องดูแลรักษาข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนอย่างเคร่งครัดงั้นอีกอันนึงก็คือพอเราเกิดเหตุการณ์รั่วไหลเนี่ยนะในอดีตหน่วยงานที่เป็นผู้ควบคุมข้อมูลก็ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องรายงาน แต่กฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยก็เป็นกำหนดว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ละเมิดนะฮะเกิดว่าไปทำข้อมูลประชาชนรั่วไหล
ครับ
เขามีหน้าที่ต้องตรวจสอบแล้วก็แจ้งสำนักงานคณะความคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลโดยเร็ว
ครับ
นะครับอันนี้เป็นข้อดี
อยู่เงียบๆไม่ได้ต้องรายงาน
อยู่เงียบๆไม่ได้งั้นเขาก็ต้องแจ้งแล้วยังไม่พอต้องแจ้งถ้าเกิดเป็นกรณีที่มีความเสียหายผลกระทบสูง
ครับ ครับ
นะต้องแจ้งเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลด้วยว่าข้อมูลคุณน่ะรั่วไหลออกไป
อืม อืม
แล้วยังแจ้งเขาว่าเอ๊ะเราจะเยียวยาคุณยังไง
ครับ
คุณเห็นไหมว่าข้อข้อดีของการที่มีกฎหมายฉบับนี้นะฮะมันมีข้อดีมากมายนะครับซึ่งเป็นกติกาสากลทั่วโลกครับผมพูดในระดับประเทศก่อนแล้วกันฮะถ้าระดับประเทศเนี่ยการที่เราเข้าไปเนื่องจากทั่วโลกเขาเห็นความสำคัญของเรื่องของการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเขาการที่เราจะเข้าไปเจรจาการค้า
ครับ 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 อืม
ต่างๆระหว่างระหว่างระหว่างประเทศเนี่ย
ครับ
เขาจะขอดูเลยประเทศคุณมี
ครับ มีกฎหมายนี้หรือเปล่าอืม
คุณมีกฎหมายหรือยัง ถ้าคุณไม่มีไม่ให้เข้าฮะ
ครับ
นะครับงั้นการที่เราเข้าไปได้หลายๆอันเนี่ยตอนนี้นะฮะและอนาคตจะยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะก็จะเห็นว่ามันสำคัญมากเพราะทุกประเทศก็เจออย่างนี้เหมือนกันเพราะมันเหตุการณ์เป็นความมั่นคงของประเทศเขาก็
ครับ ครับ
เหมือนมีกำแพง
ฮะเขาก็จะการที่เราเข้าไปในไอ้ไอ้เวทีโลกอย่างนี้ได้ก็ทำให้เศรษฐกิจของประเทศอ่ะมันเฟื่องฟูใช่ไหมถ้าเราเข้าไม่ได้นี่เสียหายเยอะนะฮะ
ครับ
นะครับเรื่องที่สองคือเรื่องของความมั่นคงใช่ไหมเรื่องของความมั่นคงของประเทศพอเราเกิดเหตุการณ์ต่างๆพวกนี้ถ้ามีกฎหมายตรงนี้แล้วเนี่ยอ่ามันมันสามารถจะบริหารจัดการได้
ครับ
อย่างที่บอกอ่าหนึ่งเรื่องของการที่จะดูเรื่องของใครใครเป็นคนทำนะฮะคนที่จะทำอะไรไม่ดีเนี่ยเขาก็ยังคิดละเพราะมีกฎหมาย
อืม ฮะ มีผิดอาญาได้โดนแพ่งได้
ถูกไหม อ่าผิดอาญาได้แพ่งได้แล้วถ้าไม่มีเนี่ยเราก็ไม่ยั้งใช่ไหมแต่พอมีปุ๊บมายั้งคิดละ
ครับ อืม
เสริมจากเมื่อกี้อีกนิดหนึ่งที่ผมจะพูดคือว่าพอเรามีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยฮะพอถ้ามีการเหตุการณ์รั่วไหลหรือมีการไปเผยแพร่เนี่ยถ้าใครไปเอามากฎผิดกฎหมายนะ
เอาข้อมูลที่ผิดแบบรั่วไหลอะผิดๆเนี่ยมาใช้เนี่ยผิดกฎหมาย
ใช่ ผิดกฎหมายอีก
ครับ
เพราะว่าเพราะว่ากฎหมายทำเพราะบอกว่าอะไรฮะการที่คุณเอามาใช้สมมติคุณมาใช้ใช่ไหมเสร็จแล้วเราสามารถจะบอกคุณเอามาจากไหนถ้าคุณบอกคุณเอามาจากตรงนั้น
เหมือนรับของโจรประมาณนั้นเลย
รับของประมาณนั้นเห็นไหมว่ามันมันการที่มันประเทศมันก็
วิธีการได้มา
วิธีการได้มามันเกิดความมั่นคงของประเทศถ้าไม่มีตรงนี้ประชาชนทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
ทำไม่ได้จริงๆแต่ตอนนี้คุณไปเอาโหลดมาคุณผิดอ่ะคุณจะเอาไหมคุณกล้าไหมทุกคนคุณก็ต้องยั้งคิดแล้วคนทั่วไปในวงกว้างเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำได้
ครับ อืม ครับ
นะครับหน่วยงานประชาชนภาครัฐต่างๆก็ก็ก็อยู่ในกติกาครับ
ครับ ครับ
กฎหมายบอกว่าใครที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลเราได้เนี่ยจะต้องมีเหตุผลน่ะคือไม่ใช่อยู่อยากจะเก็บเก็บได้
ครับ
เขามีเหตุผลก็คือหนึ่งก็อาจจะขอความยินยอม
ครับ
นะครับถ้าเขาเราขอความยินยอมเราเราให้ได้เลย
ครับ
อันนั้นแต่ว่ากฎหมายก็ยังเปิดช่องอื่นๆเช่นเป็นภารกิจของรัฐ
ครับ
เป็นเรื่องกฎหมายบอกให้เก็บไหมสมมติถ้ากฎหมายบอกว่าเก็บคุณเก็บได้ ก็เขาก็มีหน้าที่เก็บเก็บได้เลยนะฮะ
ครับ
หรือว่าถ้าเป็นเรื่องของการเขาเรียกว่าป้องกันชีวิตอย่างสมมติเกิดเหตุการณ์เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่มาถามคุณชื่ออะไรก็เรื่องอะไรเนี่ยอันนี้มันเรื่องของ
ครับ คอขาดบาดตายแล้ว
เฉพาะหน้าฉุกเฉินขอขาดตายอันนี้เขามีหน้าที่ให้ก็คือก็ให้ได้แล้วก็เขาเก็บได้ก็ให้ได้อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
ความจริงคำหนึ่งที่คิดว่ามันเป็นตัวช่วยสำหรับประชาชนที่จะให้ข้อมูลน่ะเวลาที่ขอมาแล้วเราดูว่าเอ้ย ไอ้ข้อมูลเนี้ยเขาจำเป็นต้องใช้
ครับ
ข้อมูลนี้เพื่อให้บริการเราไหมเพราะไอ้คำว่าเกินความจำเป็นเนี่ยมันจะเป็นตัวที่
ครับ
ที่ช่วยช่วยช่วยในการ อะไรดึงสติเวลาที่เราจะต้องให้ข้อมูลเยอะๆ
จะให้ข้อมูล ครับ
เพราะเพราะบางข้อมูลอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับ
อันนี้ก็เป็น
ธุรกรรมหรือว่าบริการที่ที่เขาให้เรา
ครับ เขาจะให้กับเรา ก็เป็นสิทธิ์โดยชอบของเราที่จะรักษาข้อมูลนั้นนะครับ
มันก็เป็นแล้วแต่กรณีนะครับเดี๋ยวขอพูดในภาพรวมแล้วกันนะฮะว่าสมมุติถ้าเรารู้ว่าใครคือผู้ควบคุมข้อมูลใครคือเจ้าของใครคือหน่วยงานที่รับผิดชอบตัวเนี้ยนะครับ
ครับ ครับ
เราติดต่อเขาก่อนเลยฮะ แล้วก็ที่ที่บอก
อ่าถ้าเรารู้ว่าหลุดที่ไหน
อ่าหลุดที่ไหนติดต่อไปเลยนะฮะเขาปกติตามกฎหมายเนี่ยเขาต้องมีช่องทางในการติดต่ออยู่แล้วกฎหมายบอกแล้วว่าคุณต้องมีช่องทางหน่วยงานต่างๆต้องมีช่องทางให้ประชาชนติดต่อ
ครับ
เพื่อที่จะไปติดต่อเรื่องนี้นะครับร้องเรียนเรื่องพวกเหล่านี้ต่างๆเพื่อใช้สิทธิ์นะครับคุณก็ติดต่อเลยประชาชนติดต่อแล้วก็ขอใช้สิทธิ์เลยว่า
ครับ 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 ครับ
เนี่ยมันมีการรั่วไหลของข้อมูลเรานะ ต้องเอาต้องจัดการ
ครับ
ให้มันแก้ไขปัญหาเอาออกลบหรือว่าจะเยียวยาอะไรที่ผมเคยบอกว่า
ครับ ครับผม
ก็ไปคุยกับเขาได้เลยกับหน่วยงานนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคุยกันไม่รู้เรื่องยังไม่จบนะเขาไม่ทำให้อันเนี้ยมาถึงสำนักงานได้ร้องเรียนมาที่สำนักงาน
ครับ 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 ครับ
นะครับให้สำนักงานก็มีอำนาจหน้าที่โดยผ่านทางกรรมการผู้เชี่ยวชาญก็จะสามารถเรียกหน่วยงานต่างๆมาชี้แจงแล้วก็มาลงโทษตามที่กฎหมายกำหนดได้ครับอันนี้ก็เป็นกรณีที่เรารู้นะฮะแต่ถ้าเป็นกรณีที่เราไม่รู้
ครับ ครับ
ไปแจ้งความตำรวจนะครับว่าเออมันเกิดสมมติว่าเป็นกรณีแฮ็กเนี่ยนะสมมติว่าเกิดเหตุการณ์แฮ็กข้อมูลต่างๆซึ่งอาจจะไปผิดพรบอื่นด้วยนะฮะผิดพรบการทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์พวกนี้นะครับ
ครับ อืมอืม
ก็ไปแจ้งความที่ตำรวจเพื่อให้ตำรวจเพื่อให้กระบวนการทางยุติธรรมเนี่ยเริ่มได้
ครับ
ตำรวจก็จะไป แสวงหาสืบหาว่าใครเป็นผู้กระทำความผิด
ครับ
นะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวกระบวนการยุติธรรมก็เดินเองนะในตรงตรงส่วนนั้นนะครับก็ไปแจ้งทางออนไลน์ก็ได้นะทางเดี๋ยวนี้ตำรวจทันสมัยครับมีระบบการแจ้งแจ้งความออนไลน์หรือจะไปแจ้งที่
ครับครับ ครับ ครับ
สถานีตำรวจทั่วไปได้ครับ
ครับ
ต่อต่อคำถามนี้ นอกนอกจาก เจ้าของข้อมูลพอทันทีที่รู้ว่ารั่วเนี่ยแจ้ง
ครับ
Data Controller หรือว่าหน่วยงานถ้า
ครับ
ถ้าเราทราบว่าหน่วยงานนี้ทำรั่ว หรือถ้าไม่รู้ไปแจ้งความที่พอมันรั่วไปแล้วมันอาจจะเกิดเหตุสองลักษณะ
ครับ
ลักษณะหนึ่งคือถ้าเราเป็นคนไปทำธุรกรรมเอง
ครับ
มันก็อาจจะต้องมีวิธีการระมัดระวังแบบหนึ่ง
ครับ
กับอีกประเภทหนึ่งคือรั่วไปแล้วแล้วมีคนมาสวมรอย
อืม
แทนเรา
ครับ
อันเนี้ยเราก็ต้องมีวิธีการดูแลตัวเองในอีกแบบหนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยก็จำเป็นต้องติดต่อกับ Data Controller หรือว่าหน่วยงานที่เราทำธุรกรรมประจำด้วย เช่นอาจจะต้องเปลี่ยนแปลงข้อมูลสำคัญอะไรบางอย่างเพื่อว่าไอ้ธุรกรรมที่เคยมาปกติหรือมีใครมาสวมรอยแทนเราอ่ะเขาก็จะได้ทำไม่ได้ซึ่งอันนี้ก็ก็ก็อาจจะจำเป็นที่จะต้อง
ครับ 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 มีความตระหนัก
ใน ในฐานะประชาชนนะ
ครับ ครับ
ที่ที่ข้อมูลรั่วไปแล้วก็ก็ต้องดูแลตัวเองด้วย
ครับ
ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของรักษาความมั่นคงปลอดภัย ให้ได้ในในระดับมาตรฐานที่กฎหมายกำหนด อันนี้สำคัญมากเพราะว่าไปเก็บมาแล้วเอามาเก็บแบบไม่มีความรับผิดชอบไม่ได้ดังนั้นกฎหมายคือให้ความรับผิดชอบ
อืม ครับ
ว่าเราคุณเก็บไม่ได้ห้ามเก็บนะฮะหลายหลายกลัว
ครับ
ว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นอุปสรรคไม่ใช่นะฮะ
เก็บได้แต่ต้องรอบคอบ
เก็บได้ครับ แต่ว่าต้องมีความรับผิดชอบ
ครับ
งั้นกฎหมายกำหนดไปเลยว่าถ้าเก็บมาปุ๊บคุณต้องมีความรับผิดชอบในการที่จะรักษาความมั่นคงปลอดภัยเป็นไปตามมาตรฐาน โดยที่มันมาตรฐานตัวเนี้ยหลักสำคัญของมันเลยนะฮะหนึ่งคือเรื่องของ
ครับ
access control
ครับ
คือว่าใครสามารถเข้าถึงข้อมูลเหล่านั้นได้
ครับ
มันต้องมีมันต้องมีมาตรการในการที่จะไปปกป้องนะฮะป้องกันในการที่จะเข้าถึงข้อมูล
ครับ
ส่วนบุคคลโดยไม่ชอบ
ครับ ครับ
นะไม่ใช่คุณไปเปิดปุ๊บแล้วก็เอาไป
ใคร ๆ ก็เข้าถึงได้อา
ใครใครเข้าอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้ถือว่าผิด
ครับผม
ผิดกฎหมายไม่มีความรับผิดชอบ
ครับ
ในส่วนอื่นคือว่าถ้าเกิดเหตุเกิดเหตุการณ์รั่วไหลของข้อมูลส่วนบุคคลอย่างที่ผมเรียนไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่ามีหน้าที่ที่จะต้องแจ้งสำนักงานในภายใน
ครับ
เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดมีเหตุที่ว่าจะต้องคือยังตรวจสอบข้อมูลไม่เสร็จนะฮะภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก็กฎหมายก็มีให้ขยายไปได้ไม่เกิน สิบห้า วัน
ครับ
นะครับก็โดยพร้อมชี้แจงเรื่องว่าทำไมไม่สามารถจะทำแจ้งภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงได้นะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่อันที่สองนะครับ
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าถ้าเรามีที่จะต้องไปเปิดเผยให้คนอื่น เราต้องดูว่าคนที่จะมาให้เราเปิดเผยเนี่ยนะฮะส่งต่อเขาสามารถจะมีฐานทางกฎหมายที่จะเปิดเผยได้หรือเปล่า แล้วก็มีมาตรการในการที่จะ
อืม อืมๆ เหมือนเหมือนคนให้ข้อมูลตะกี้เลย
เข้า
คุณก็ต้องตระหนักเหมือนกันว่า คุณมีข้อมูลคนอื่น
อ่า
คุณจะให้คนอื่นเขามีสิทธิ์มาขอเราหรือเปล่า
อ่า ใช่ถูกต้องมันก็จะไปดูคือเขาก็มีความรับผิดชอบเห็นไหมฮะกฎหมายก็เริ่มบอกว่าเฮ้ยคุณต้องมีความรับผิดชอบแล้ว
นะครับ ครับ อืม
คุณจะไปเปิดเผยให้ใครนะคุณต้องดูนะว่าเขามาขอได้ไหมเขามีอำนาจทำกฎหมายไหม
อืม
มีมีเหตุผลมีฐานทางกฎหมายไหมได้รับความยินยอมไหมหรือว่าเป็นภารกิจของรัฐ
ครับ ครับ
หรือว่าเป็นในส่วนของอื่น
ครับ
ๆ ที่กฎหมายกำหนดไว้อย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็ประมาณนี้แล้วก็ต้องมีการแจ้งสิทธิ์อะไรต่างๆ อย่างทำทำ privacy notice นะครับเรื่องของว่าต้องแจ้งประชาชนนะว่าคือเขาเรียกว่า privacy notice จะเห็นว่าถ้าเกิดเดี๋ยวนี้เราไปตามที่ต่างๆ จะเห็นว่าอย่างเรื่องกล้องวงจรปิดก็จะมีป้ายบอกละ
ครับ ว่าเราถ่ายคุณอยู่
ว่า อ่าเนี่ยคือก็อันนี้เพราะว่าการนั่นคือการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
จะต้องมีการแจ้งประชาชนว่า หน่วยงานเนี่ยมีการเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลและจะเก็บข้อมูลอะไรบ้าง
ครับ
จะเก็บไปนานเท่าไหร่อะไรต่างๆจะใช้ไว้วัตถุประสงค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ ครับครับ ก็ทำให้คนทั่วไปรู้ด้วยว่าเราเอาไปใช้ทำเพื่ออะไร
นะครับ
ประมาณไหนยังไง
แล้วก็สำคัญคือเก็บเท่าที่จำเป็น อันนี้ผมเน้นย้ำนะฮะเก็บรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลและเปิดเผยเท่าที่จำเป็นนะ
ครับ
บางอย่างมันเกินความจำเป็นเนี่ยไอ้กฎหมายก็ไม่ให้ทำนั้นก็มีโทษนะถ้าเกิดเก็บเกินนะฝากแนะนำไปว่าหน่วยงานที่จะต้องเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนนะหน่วยงานอาจจะเผยแพร่ไอ้ตัวเลขบัตร
ครับ ครับ
สิบสาม หลักของประชาชนเนี่ย
อืม ครับ
ถ้าจะลดความเสี่ยงนะฮะก็อาจจะใช้วิธี mark out ก็คือแค่ว่า เบลอออกบางส่วน อาจจะลบบางส่วน หรือว่ามีวิธีอื่นที่ทำให้รู้ว่าเป็นบุคคลนั้น แต่ว่าไม่ต้องใส่ข้อมูลทั้งหมด
ไม่ต้องให้เห็นข้อมูลทั้งหมด
ทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ
นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่ง
ใช่ครับ ถ้าจำเป็นที่ต้องให้ข้อมูลส่วนบุคคลก็พิจารณาว่าเท่าที่จำเป็นในสักที่สำคัญเท่าที่จำเป็น
ฟังฟังเหมือนภาษาพวกพวกในวงการที่อาจจะเรียกว่าเป็นต้องมี data governance ประมาณหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับครับ
จะแบ่งปันข้อมูลให้ใครเขารับผิดชอบกับคุณด้วยหรือเปล่าเขามีสิทธิ์ถึงข้อมูลคุณหรือเปล่า
ครับ ครับ
จะแบ่งแค่ไหนไม่ใช่แบ่งแบบเปิดโหมดเอาให้แค่พอรู้ก็พอประมาณนั้น
ครับ ครับแล้วก็มีอีกอื่นคือคือกฎหมายก็กำหนดไว้หลายเรื่องนะเรื่องตั้งแต่เรื่องของการที่จะต้องมี บางหน่วยงานนะฮะอาจจะต้องมีเจ้าคือเราเรียกว่าเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลด้วยเรียกว่าดีพีโอ
อ่าตะกี้ผมพูดคำว่า ดี พี โอ ไว้นะครับครับ
ใช่ ก็จะมีว่าเออมันก็จะมีกฎหมายก็จะไปกำหนดว่าหน่วยงานประเภทไหนบ้างอะไรเงี้ยฮะก็หลักๆก็คือถ้าเกิดใครที่ทำเกี่ยวกับข้อมูลที่มันเป็นเรื่องของ sensitive information เรื่องที่เป็นเขาเรียกว่าข้อมูลที่ผมก็เรียกว่าเป็นข้อมูลสำคัญอย่างข้อมูลสุขภาพข้อมูลอาชญากรรมพวกเนี้ยกลุ่มพวกเนี้ยนะถ้าเกิดเขาทำธุรกิจหรือทำเป็นหน่วยงานที่จะต้อง เก็บรวบรวมใช้ข้อมูลส่วนบุคคลตรงนี้เป็นหลักที่ที่ประเภทแบบแบบสำคัญเป็นหลักเนี่ยอันนี้ต้องมีเจ้าหน้าที่คุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลแน่ๆนะครับ
ความจริงต้องต้องพูดว่า <coughs> ไอ้ตัวกฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ย หลายคนอาจจะเข้าใจผิดเนาะคิดว่าออกมาแล้วมันเป็นอุปสรรค แต่จริงๆแล้วออกมาเนี่ย กฎหมายเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ส่งเสริมการใช้
ครับ
แล้วก็จัดเก็บ
ครับ
บริหารจัดการข้อมูลส่วนบุคคล
ครับ
ความจริงต้องเรียกว่าเป็นกฎหมายเชิงส่งเสริมนะแต่เพียงแต่ว่าส่งเสริมให้ใช้อย่างถูกวิธี
ครับ ครับ
ให้เก็บเท่าที่จำเป็น
ครับ
แล้วก็ ต้องต้องดูแล
ดูแลความปลอดภัยนะครับ
เช่นเวลาที่เราไปพูดถึงเรื่อง Data Governance เนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องของการดูแลข้อมูล ตลอดจนกระทั่งครบวงจรชีวิตของมันนะ
ครับ
ตั้งแต่ข้อมูลที่เราจัดเก็บจนกระทั่งเราทำลายออกจากระบบ ซึ่งซึ่งไอการดูแลข้อมูลตลอดทั้ง life cycle หรือตลอดวงจรชีวิตมันนะ ความจริงมันก็คือ หน่วยงานเนี่ยจะต้องแจ้งตั้งแต่ตอนที่ออกไอ้ตัว privacy notice
ครับ
นะครับหรือว่านโยบายการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะเก็บข้อมูลอะไรเพื่อวัตถุประสงค์อะไรจะดูแลอย่างไร
ครับ
มีโอกาสที่จะส่งต่อให้ใครหรือแชร์ใครไหมจะเก็บไปนานแค่ไหนแล้วก็จะทำลายเมื่อไหร่ ซึ่งอันเนี้ยมันจะพูดถึงตลอดทั้ง life cycle อยู่แล้ว ซึ่งซึ่งการที่ทำแบบเนี้ยมันมีงานเบื้องหลัง
ครับ ครับ
ซึ่งไองานเบื้องหลังตรงนี้นี่แหละ มันเป็นหน้าที่ของ Data Controller
ครับ
หรือว่าผู้ควบคุมข้อมูล นอกจากผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยจะทำเองอาจจะเป็นลักษณะที่จ้างบริการให้คนอื่นมาทำต่อเช่น
ครับ
ในฐานะที่เป็น Data Processor
ครับ
นะครับกฎหมายก็มีกำหนดว่าเออต้องมีการทำ ดี พี เอ หรือ Data Processing Agreement
ครับ
เพื่อเพื่อเพื่อบอกว่าความรับผิดชอบยังเป็นของผู้ควบคุมข้อมูลนะแล้วก็คุณประมวลผลแทนเราก็จริง
ครับ
แต่คุณก็ยังต้องมีความรับผิดอะไรบางอย่างที่จะต้องดูแลข้อมูลตลอด
ครับ
ตลอดสายวงจรชีวิต
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ไอ้งานตลอดสายแบบเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ตัว ดี พี โอ เองอ่ะจะต้องให้ความมั่นใจว่าเออในองค์กร
ครับ
ที่เราอยู่องค์กรที่เราไปเป็น
ครับ
ดี พี โอ เนี่ย
ครับ
ตัว Data Controller เนี่ยได้มีการบริหารจัดการ
ครับ
งานบริหารจัดการไอ้ตัวข้อมูลแบบนี้จริงๆนะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็จะเป็นบทบาทหนึ่งของ
ครับ
ดี พี โอ เพื่อให้มั่นใจว่าองค์กรได้ดูแล
ครับ
ข้อมูลของประชาชนหรือผู้ใช้บริการเนี่ยอย่างดีแล้วก็บนฐานของความจำเป็น
ครับ
นะเพื่อเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นเวลาที่เราจะไปใช้บริการ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นกฎหมายเชิงส่งเสริมให้เกิดการใช้
ครับ
แต่เกิดการใช้อย่างถูกวิธีเพื่อเพื่อปกปักรักษาไอ้สิทธิเสรีภาพของของตัวเจ้าของข้อมูลครับ
ครับ ครับ